เรื่องหมอชีวกะรักษาโรคริดสีดวงทวารของพระเจ้าพิมพิสาร สมัยนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงประชวรเป็นริดสีดวงทวารพระภูษาเปื้อนพระโลหิตก็คือเครื่องนุ่งห่มพระนุ่งของพระองค์อะค่ะ พวกนางสนมเห็นจึงพากันหัวเราะเยาะแล้วก็เย้ยหยันว่า เวลานี้พระราชาทรงมีฤดูต่อมพระโลหิตคือมดลูกนะคะเกิดแก่พระองค์อีกไม่นานก็จะมีพระสูติการ พระราชาถูกนางสนมบูลลี่ ไม่ใช่เพิ่งมีตอนนี้นะคะเขาบูลลี่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ ก็แบบนี้นะคะเวลาใครถูกบูลลี่หรือว่าใครถูกว่าถูกอะไรก็ ใช้สุตตะของพระพุทธเจ้าเลยบอกไม่บริโภคร่วมหมายความว่าใครเอาอะไรให้เรากินเนี่ยเราก็ไม่รับของนั้นของนั้นก็ยังเป็นของของเขาคนเดิม คือกายวาจาใจของใครเนี่ยก็เป็นกรรมของคนนั้นเราจะไม่ไปร่วมรับกรรมคนอื่นคือเราไม่เกี่ยวด้วยนะคะ ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารก็คือท้าวเธอทรงเก้อเขินเพราะคำหัวเราะเยาะของพวกนางสนมทรงเล่าเรื่องนั้นนะคะให้เจ้าชายอภัยทราบบอกอภัยพ่อป่วยเป็นฤาษีดวงทวารถึงกับภูษาเปื้อนโลหิตและนางสนมก็พากันหัวเราะเยาะ ทีนี้บอกว่าเจ้าช่วยหาหมอพอที่จะรักษาพ่อให้ได้ทีเถิด